ดวงการเงินลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนเมษายนนี้ครับสำหรับลัคนาราศีพฤษภนะครับตำแหน่งดาวการเงินนั้น กำลังเข้าตำแหน่งเรียกว่าตำแหน่งนิดนะครับแปลว่าต่ำที่สุด แต่ว่าจะเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น เหมือนรายรับเข้ามาไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะครับ ครับในตำแหน่งนี้นะครับ ต้องควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือ ลักษณะของการใช้ไม่พอจนถึงขั้นหยิบยืมคนอื่นเกิดขึ้นได้นะครับ ครับสำหรับเรื่องของการเงินลัคนาราศีพฤษภนั้น จะลงเป็นแนวดิ่งลงไปนะครับผมปัญหานั้นบอกไว้เลยว่าเตรียมตัวดีๆ ในช่วงต้นพฤษภาจะเกิดปัญหามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ครับเนื่องจากดาวการเงินนั้นเข้าในตำแหน่งวินาศนั่นเองนะครับผม ครับยังไงก็วางแผนการเงินกันดีๆนะครับ คิดก่อนใช้ มีสติก่อนสตาร์ทเที่ยวสงกรานต์กันให้สนุกนะครับ ขอให้โชคดีครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ